เปิดใช่ไหม
เปิดอะไร เปิดไมค์
เปิดชิด
เปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มากับตัวป่วนค่ะมื้อนี้ มากับใครคะเนี่ย น้องชิฟฟ่อนค่ะ
ย่าเดี๋ยว
จ้ะ
หนูได้หมึก
หางหมึก
หางหมึกกล้วย
หางปลาหมึกกล้วยค่ะพี่น้อง แช่น้ำปลาร้าเดือด
เขาชื่อกล้วยค่ะ วันนี้หนูก็อยากลองชิมเหมือนกันหนูมาลองชิม
มาเด้อค่ะเด้อ
ว่ามันเป็นยังไง
แซ่บๆก็สมค่ะ มามา กินเลยค่ะ
มัน เหนียวหนึบ
อืม
หอมอ่ะ
อืม
อืม อร่อย
อืม แมงวัน
ตรงนี้ห้ามกินนะคะ
กินได้หมดนั่นแหละค่ะ อืม หลากสู้
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นอร่อยมากเลยค่ะ
อืม ของเราพากินได้นะลูก
เจ้าเด็กเด็ก เนาะ
หืม พูดอะไรคะ
ก็คือ
อืม พูดให้เป็นคำค่ะลูก
จืดก็เลยต้องจิ้ม
เป็นกรุบๆดีค่ะ บ่เหนียว เหนียวไหมชิฟฟ่อน
อันนี้ไม่เหนียวค่ะ
กินดีๆ
มีแต่ละจ้า
อืม เป็นไรลูก
เหนียวเหนียว
เหนียว ฟันไม่ดีเหรอคะ
หืม
ฟันหนูไม่ดีเหรอ
ใช่
เคี้ยวไม่ได้เหรอ
ค่ะ
ให้อ่ะ กินได้เนี่ยอันใหญ่ๆมันก็กินได้
ค่ะ
มันไม่ได้เหนียวค่ะลูก เผ็ดแล้วน้ำจิ้ม
ค่ะ
อืม น้ำจิ้มอัน สุกี้นะคะพี่น้อง
หนาว
อืม
อยู่ดีๆก็หนาว
อืม สงสัยจะเป็นไข้ เพิ่นมาจากโรงเรียนกีฬาสีค่ะ มื้อนี้ อืม ขนม อืม
กินได้
ปลาหมึกไม่กินใช่ไหม อืม
กินค่ะ
อืมเอาออกนะ มันจะกินขนมเหรอคะ น้ำแม่เอามาวางไว้ให้เนาะ
ค่ะ แม่นะคะเทไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นถาดไงคะลูกเทได้เลย ปากกัด
ดีเลย
เทเอง
อุ้ย
ทำดีๆทำดีๆค่ะ พอแล้ว
เอ้ย
กินเลยค่ะ
เป็นแบบนี้นะคะทุกคนจะไม่เห็นเพราะว่ามันเล็ก
ไม่ต้องกระซิบค่ะ
มันจะเล็กๆนะคะทุกคนทุกคนจะไม่เห็น อืม ขอโทษขอ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
อืม อืม เสียงกรอบๆดีเนาะ
ค่ะ มันจะไม่มีไส้นะคะทุกคนเพราะว่า มันกรอบๆแต่ไม่มีไส้
ค่ะกินเลยค่ะลูก
กินไม่ได้ค่ะเป็นเปลือก แข็ง ทุกคนห้ามทำตามนะ เดี๋ยวหนูจะกินเปลือกให้ดูดู ที่แกงเอามากินได้หมด ทุกคนลองอ้ำดูเนาะ ลองอ้ำดูสักนิดหน่อย
ไม่มีใครได้ยิน
แบ่งกันคนละชิ้นนะคะกัดคนละชิ้นลองชิมดูอร่อยมาก
อืม
ทุกคน แล้ว สลัดแนวนี้ก็ พิซซ่ามากินดีกว่า
พิซซ่าอยู่นั่น
ขนมเข้าที่กัน
โอ้ยไม่ไงอันนี้ แกะขนมเราสิไปกินพิซซ่าบัดเนี่ย
เออ เออ
ตอนแรกสิกินปลาหมึกน้ำอืมเอาปลาหมึกมาให้สิกินขนม <laughs> แกะขนมแล้วสิไปกินพิซซ่า
มันหวานไม่ดี
อืม
กี้หนูคิดผิดหนู
สมซื่อตัวป่วนนั่นละ
หนูก็นึกว่ามันจะ จืดๆแต่ว่ามัน เกินไปหนูก็เลยเก็บมัน กินพิซซ่าแทน
มันรสหวานก็เลยไม่กินเหรอคะ
ค่ะ
ดีแล้ว
จะเป็นเบาหวานมันตาย
มะเขือเทศ
อีกตั้งเยอะอะ เก็บ อีกนานละค่ะ น้อพี่น้อง
ไม่เป็นไรไปเอาพิซซ่ามากินเลยไป เดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวแม่เก็บให้
แป๊บนึงเลยเจ้า
เฮ็ดรถเจ้าไม่ต้องฝากเจ้าเจ้า แป๊บหนึ่งนะเจ้าสัน
ขอผ่านไปล้างมือก่อน
ไม่ต้องวิ่งนะลูกไม่ต้องวิ่งนะคะ
มาแล้วมาแล้วหนูไปทำมาเองเลยนะคะ
นั่งนี่เดี๋ยว
ค่ะ
อืม
ว้าวว้าวว้าว
อืม
อืมอร่อยนะคะ
อืม อร่อยก็กินเลย
แซ่บหลาย
กินอีหยังล่ะ
พิซซ่า
ตากแดดดูไรดำเบิดละค่ะน้องชิฟฟ่อน
ใครอยู่จังหวัดกรุงเทพอะไรให้มีเซเว่นก็แวะเข้าไปลองดูเลยนะคะ
ไปดูอะไรคะ
เซเว่นทุกสาขา
อืม
มีพิซซ่าค่ะ
อืม
ไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อืมโฆษณาให้ผม
แนะนำถ้าคนอยากกิน
อืมแนะนำถ้าคนอยากกิน
เดี๋ยวว่าทุกคนถ้ามันดิ้นจริงๆทุกคนอย่าเพิ่งกินนะคะไม่งั้นมันจะ กิน อันนั้นเข้าไป ตายเลยค่ะ ลึกไปเข้าไป
อืม พูดไปเรื่อย <laughs> พิซซ่าที่ไหนจะดิ้นได้
ไม่หมายความหมึก
อ๋อ อ๋อ ต้องหันคือเว่าเรื่องพิซซ่าอยู่ มาหอดปลาหมึกย่ำไหน อืม อืม พร้อมหรือยังให้แม่ปิดกล้องได้ยัง
ขอกินให้หมดก่อนค่อยปิด
อ่ะกินเลยสิ อืม
ทุกคนอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
อืมโทษทีค่ะเสียงไก่มันร้อง
<laughs> ไก่ขันค่ะลูก
หยุดเดี๋ยวนี้ อืมอร่อย
อื้อหือ <laughs> ทาเพิ่นฟินว่าเป็นโรคจิต <laughs> ในทำหน้าฟินไหม
อืม
อืม ไก่ขัน อืม
แซ่บหลายแท้เนาะ
น้ำ กินเลยนะคะแม่จะปิดกล้องแล้วนะ
แม่กินผักจุ่มมันนี้ให้หมดก่อน
อืม ให้แม่กินกับอะไรอะลูกปลาหมึกแม่หมดแล้ว
กับขนมก็ได้หรือไม่ก็เนี่ยกับมะเขือเทศลูกสุดท้ายเลย
อืม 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 ปาด ปากเจ้าขึ้นเลอะเถอะไหมไง <laughs> เอามึงยายเฉย
ข้าลูกเจ้า
อืมข้าลูกเจ้า
ไม่ใช่แม่ใหญ่ของเจ้า
เออเหรอ
แม่เท่าก็คือดี อย่าเรียกแม่เท่าเถอะ
ข้าลูกเจ้าไม่ใช่แม่ใหญ่ของเจ้า จ้ะยายเฉยกินเร็วๆลูก ไปก่อนเนาะเดี๋ยวแม่ปิดกล้องก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ
อืม
เพราะว่าน้องไอคอนร้องไห้นะคะ เดี๋ยวค่อยกินต่อไปละค่ะพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเอายามา ไปละค่ะ ยามาหาหลาน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจส่งเม็ดคลิปต่อๆไปค่ะสมซากับน้องชิฟฟ่อนค่ะลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ